แล้วกูเล่นคีย์ C มาแล้วมันเปิดคีย์ A มา
ยี่หยินเข้ามาดูด้วย
จริงเหรอ
เออ
พี่วอฮะอ่านไหนพูดหน่อยเร็ววันนี้เพลง
วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ
เรามีแขกรับเชิญเหรอ
เรามีแขกรับเชิญท่านหนึ่งซึ่ง
เฮ้ย
ซึ่งก็
ยังไง
มันมาโดยบังเอิญ
เฮ้ย
บังเอิญคอห้องผิดมาเมื่อกี้
ก็เลย
ก็คือ หน้าคุ้นๆ ก็เลยเป็น ตอนแรกอะจำไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เจอมานานนะ
เออ เฮ้ย
ก็เลยจำหน้าค่าตาไม่ได้แต่ว่า
เออ
พอนึกถึงเพลงนี้ว่า
ยังไง
ถ้าถ้าเราได้
เจอ อ่ะ ขอเปิดตัวดิพี่พี่วอ
อยาก แล้วกูก็หลงคีย์ด้วย ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า
พี่วอเข้าแขกรับเชิญยัง เฮ้
กูก็เปิดไม่ทัน
ย
ยิ้มให้ฉันหรือเปล่า
เลย เย้
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคง เหมือนเดิมไม่เคย จางหายไป เหมือนเดิมไม่เคย จางหายไป เหมือนเดิมไม่เคย จางหายแม้นานเท่าไรฉันรอ เธอได้ เสมอ
และนี่คือแขกรับเชิญของเราค่ะ
แพ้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 
แล้วไม่รีบมากูให้กูก็ร้องกันเลยก็ร้องพิมพ์
Yeah
อ้าว
เสียงไปไปกันเรื่อย
เออ
อ้าว
เอาพี่บอลเหยียบหน่อยพี่บอลเหยียบหน่อยนิดนึงเอออ่ะเพลงต่อไปเลยพี่บอล
มามามา
นี่มันสามแบบ
อะไรเรื่องนี้ขอฟังละ
เออ
ทริโออ๋อไม่ร้องเหรอ
เออ
มาเราจะเป็นเพลงแรก
รอละ
คือจริงๆแล้วก็ ห้องนี้มันก็เป็นการรวมตัวกันนะครับของ
เฮ้ย
อุ้ยจากเมื่อก่อนเหรอ
ไม่จากจากเลขห้องอ่ะ
อ๋อ
อ๋อหนึ่งหนึ่งสองเหรอ
ก็ก็เลย
อีสัตว์
กูชอบอ่ะ
ก็เลยเรา
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าโดนอะไรมาทำไมถึงได้มาเข้าห้องนี้
อ่า
อ๋อ
ก็เลย
ใช่จริงๆคือจริงๆผมแบบไปคอมเมนต์ไง
เออ
โอ้ยกูก็ไม่อยากจะพูดเลย
โอเค
<laughs> กูต้องไปทางไหนให้มันปลอดภัยวะเนี่ย
เออ
นั่นแหละ
โอ้โหปัง
แล้วก็นั่นแหละครับผมเพลงต่อไปที่เราจะเล่นนะครับ
เออ
ตื้อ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 
เพลงอะไรเร็วพี่บอล
ไม่เคยฟังเหรอ ตื้อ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 
เพลงอะไรอ่ะ
เฮียเลย
มันเป็นเวอร์ชัน dance
ทุกคนตอนนี้ตำนานผนังส้มติดอันดับห้าเทรนโลก แรงมากขอบคุณทุกคน
มึงใครเนี่ย
<laughs>
มึงใครเนี่ย
บอลมาไง
เฮ้ย
อ่ะจริง
ตอนแรก
พี่โก้บันทึกไว้แล้วบันทึกเก็บไว้แล้ว
ไม่คือตอนแรกอยู่อันดับหนึ่งนะพอกูมาเหลืออันดับห้าเลยโอ้โห
แต่ตอนนี้ ตกเลยเหรอโอเค
ซึ่งมาตรงนี้เราต้อง call out นะฮะ
อ่ะ
ครับผม
ในเพลง
<laughs> เพลงอะไรฮะ
มึงงงไหมว่ากูทำไมเล่นได้
เดี๋ยวผมจะขึ้นนะทุกคนลองตามนะครับทางบ้าน
เอออ่าได้
ทุกคนพิมพ์มารัวๆครับ
พี่ก้อยบอกว่า request เพลงได้ไหมอ่ะพิมพ์เพลงมาเลยพี่ก้อย
มันเล่นได้แค่นี้ถ้าไม่ดูคอร์ด
one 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 two three four five สุดยอดครับผม
อ่ะ เออ
three four five อีกรอบครับ
เออ
one two three four five สุดยอดครับผมโอ้โหขึ้นเทรนหนึ่ง
เออ อุ้ยทุกคนแบบพิมพ์แบบเก่งมากเลยอ่ะ
กูว่าขึ้นเทรนหนึ่งแล้วก็ไอจีก็โดน report
ติวเหรอไม่ได้ ไม่ได้ฮะ
เราตอบคอมเมนต์ทางทางบ้านนะครับผมกูต้องไปอันไหนนะ
Tattoo Color เหรอ
อ๋อไม่ใช่อันนี้นะครับผม
อ่ะดู
ไม่ Tattoo Color Tattoo Color มา
เฮ้ย อ้าว Tattoo Color
อ่ะ
หาคอร์ดยากซะด้วย
จำทำไม
อ๋อ
แต่ทำไมทำไมต้องจ
เมื่อเธอไม่คิด ใจ อะไรอะไร
คิดได้แบบที่กูอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ำไม่ใช่
อ๋อไม่เป็นไรผมดูแต่เนื้อก็ได้ครับ
อ่าได้
อ่า
แต่ไม่ไม่เมื่อกี้เล่นมั่วๆแต่ทำ
ทำไม
ต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจทำไมทำไมความรักที่เธอ
หืม
นั้นลืม ลืม
นั้นลื
ลืมต้องเก็บ
มเก็บ
มาคิดฟูมวาย
มาคิด อะไรอะไร
มันดูยากอะ
ยิ่งย้อนเข้ามา
ไม่ไม่ไม่น่าใช่ละ
อ๋ออ๋อเอ้ยเอ้ยเอ้ยขอดยากเหรอ
รักแรกพบอ่ะ
มัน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 
มีจริงหรือ
โอ้ย
มันเป็นแบบ
หรอ
สองช่วงอะแล้วมันดูไม่ทันอะ
อ่าอ่า หรือว่าเราจะเป็น
แนวแนวนอน
แนวฮะ เป็นแนวนอนแล้วมันดูทันเหรอวะ
เออ
นี่เพลงอะไรอ่ะ หรือว่าจะเป็นรักแรก โอ้โห เฮ้ยพอจะได้หรือเปล่า มันต้องมี intro แล้วล่ะรักแรกพบอะ
อ่ะ
ว่าสิ
เฮ้ยเป็นไปได้
ฟาโรขอเพลงขอเพลงหน่อยมาขอเพลงมาเลย
อยู่ มี มีจริงหรือ
กี่ไหนนะ
มีจริง
งานแตงโมกี่โมงนะแม่
พี่บอลลองด้วยดิ
รอรอ
<laughs> พี่บอลพี่บอลขึ้นด้วยสิลูก
รอ
โอเคงั้นสิบสองได้เดี๋ยว
มีจริงหรือ
เออ
รักแรกพบ
รักแรกพบเพียงสบตา
ตาแค่หนึ่งครั้ง แค่ได้เห็นเดินผ่านมา
ไม่พูดจา
ไม่ทักไม่ทาย
เป็นไง
ไม่รู้ว่าใคร เหตุใดจึงรักกัน ไม่มีทาง
ใช่เหรอวะ
ไม่รู้
เรื่องภาพฝัน
หรือว่าเรายอมแพ้ คือคอร์ดแม่ง
มันเป็นมันกีตาร์ได้ปะ
พี่รัฐ ถ้าเป็นพี่รัฐฟังอยู่แล้วพี่รัฐเขียนให้มันเล่นง่ายๆนะผม
เออ
ไม่ได้เป็นกีตาร์ได้แต่ว่าตอนเนี้ย
เออ
ไม่รอดว่ะ
เฮ้ยแต่มี มันมีเวอร์ชันแปลงแล้วนี่
ไม่รอดแต่ดีนายกูจับยังไง
มีจริง <laughs>
ดีนายให้กูจับยังไงถ้าเกิดกีตาร์มันก็ได้เลย
อ่ะฟาโลงดสปอย
หรือว่า เอ๊ะมีใครขอเพลงอะไรไหมฮะ ทำไมไม่ขึ้นวะ มีเพลง อ๋อไม่มีแล้วขอเพลงประกอบละครคนรักรุ่นพี่ค่ะ
<laughs> ไม่ได้
ฉันคงเป็นดังเส้นผม
อุ้ย
เฮ้ย
ที่จะ
คอยดูแล
และให้ความสำคัญ
เพียงใด
ก่อนที่ เธอจะตัด
มันทิ้งไป
ขอเปิดก่อนขอเปิดก่อน
เขาบอกว่า
ความรัก
รัก ฉันเป็น
อุ้ยมันต้อง
อ่อนดังเส้นผม ที่จะคอยดูแล และให้ความสำคัญ มากเพียงใด ก่อนที่เธอจะตัดมันทิ้งไป อย่างไม่มีแม้เยื่อใย
เฮ้ยอย่า
และฉันคงเป็นอะไร ที่เธอไม่ต้องการ แต่ไม่
ร้องไงวะ
เธอได้ทิ้งมันไปวันนั้น แต่ในใจของฉัน ไม่มีวันสลาย ยังเป็นอย่างนี้ตลอด ยังคง
รักเธอไม่เคย
จะเปลี่ยนแม้วันนี้ ฉันไม่มีความหมายอะไร
เฮ้ยลืมไหม
จะอยู่อย่างนี้จะเป็น แค่เพียงความรักที่ไม่มีค่า
เหมือน
เศษผล
โอ้ ที่จะเป็นอย่างนี้
เป็น ที่ยังคงจะรัก
รักเธอ ตลอด ไป
เว้ย เขาบอกว่าขอเพียงแค่คุณ
คุณและคุณเท่านั้นเหรอ
ใช่ไหมมัน
แค่คุณของมัสเกเทียปะ
อ๋อ
ไอ้บาสเกตแบนหรือมัสเกเทียน่ะ
มาเก็ตเทีย
เออ
อะไรวะรู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน
ขอสัญญา
อ๋อ รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรก
อยากถ่ายคนรักอีกหกสิบตอนโอ้โห
ใช่เหรอวะ
คุณฟาโรห์ แกร้องเพลงเพราะมากอุ้ยจริง
ใช่เหรอ
ได้ได้
เหรอเธอ รู้ไหมว่าเราเจอ
ใช่เหรอใช่เหรอ
กันครั้งแรกตอนไหน
เออ
ความทรงจ
เออ
จำ
ำเกิดขึ้นเมื่อไหร
เอาเราเอาเอาเรา
เอา
เอาเลย
รู้ไหมว่าเราเจอ
เจอ
กัน
ครั้งแรกตอนไหน
ไหน
ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร จำ
เราสองคนเริ่มหวั่นไหว
ไกลห่าง
หรือจะเป็นในตอน
ที่คุณต้องนอนเสียใจ
ต้องร้องไห้
ร้องไห้
ตาม ในเวลา
พี่บอลลองสิ
นี้ ล่วงเลย
เวลาเป็นปีเย้
ในดวงดาวนั้นเป็นพยานว่าพร้อมกัน ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรัก
ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค
แค่เราผิด
่คุณเท่านั้น
นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ และจะรัก
จะรัก แค่ คุณ
อยาก
จะมีแค่คุณ
คนเดียว ต่อไปไงต่อวะ คืนวันที่เรา ต้องเสียวใจ เมื่อมีคนเข้ามาชิดใกล้
เย้เย้
ก็อบอุ่นใจดังไฟที่ร้อนร้อน
ตอน
เหน็บหนาว
หนาว
และในตอนนี้
ในเวลานี้
ล่วงเลยมานานเป็นปี เป็นเหมือนพยานว่า
ขอสัญญา
ว่าจะรักเพียงคุณ
และจะ
ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น
นานแสนนาน ก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว
โอ้
โอ้ โอ้ กูไปไงต่อวะเนี่ย
อ่ะอีกหนึ่งเพลงสุดท้าย
โอ้ย
อีกหนึ่งเพลงสุดท้าย พี่บอล อีกหนึ่งเพลง
เพลงอะไรครับพิมพ์เข้ามาได้นะฮะ พิมพ์เข้ามาได้แต่เรามี playlist ให้เล่นอยู่แล้ว
<laughs> ก็คือมีอยู่แล้ว
แต่เล่นพิมพ์เข้ามาได้ครับผมอ่านอะไรอย่างน้อยเราก็อ่านว่าอยากฟังเพลงอะไร
อ่ะโอเคเข้าใจได้
เล่นได้ไม่ได้ก็มัน
ใช่ครับแต่แต่พิมพ์มาเถอะแต่แต่ไม่เล่นแต่ไม่เล่นนะแต่พิมพ์มาก่อน
แต่พี่ <laughs> โอเคเข้าใจได้พี่มาก่อน
อะไรอะ มันมีเพลงอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ขึ้น intro มาขนาดนี้
feel กล่องสุ่มให้ทุกคนเดาเหรอ
ไม่ใช่แค่คนเดานะ
แต่
ไอคนเล่นก็เดา
<laughs> ว่ามันคือเพลงอะไรวะ
ไปยังไงต่อ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เออเธอลองไล่ไล่ตามโน้ตสิเพื่อถูก
จากวันนั้น
เชี่ย
อีกแล้วเหรอ
เมื่อกี้กูเล่นเพลงอะไร
โอ้โห